งุ่มงามครับผมมาบอกสวัสดีครับคุณยายงุ่มงามนะคะคุณมาโนชเกิดสุขทักทายนะคะคุณยาย ต้มหน่อไม้ไว้ น้องจันก็สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะกับอภิญญา นี่ก็จะติดคอแห้งหน่อย <laughs> คอแห้งโตเนาะก็ได้น้ำฝนแต่นี้ไม่มีน้ำแล้ว <laughs> คุณอมพรมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจันบอกจะส่งให้ดูหลังบ้านจ้านะคะคุณมาโนดนะคะคุณวันมาดื่มน้ำนะคะคุณสมศรีนำน้ำมานะคะพี่เหมียวมาดื่มน้ำก่อนจ้านะคะพิมพ์เยอะไม่ได้ก็มานั่งดื่มน้ำก่อนนะหน่อไม้ลวกนะ วันก่อนก็มาขอไปทำที่ ไร่นก หน่อไม้ไร่หน่อไม้ลวก กับย่างปลาน่าอร่อยนะน้องจัน อดนะ ผักบุ้งก็เรียกผักบุ้งแก้วนะก็ตั้งแต่ไปเก็บเอา ผักบุ้งแก้วที่เขานะ อภิญญานี่ก็อยู่โคราชเนาะนะฮะ รู้จักไม่ได้ใส่ปลาย่าง ทำปลาย่างต่างหาก ใส่ใบยะนางหรือเปล่าต้มอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ พื้นพอดี พื้นกระเบื้องเขาแตก ก็นั่งดูไปดูมาเราก็พอจะทำได้อยู่นะ ขอบคุณมากๆเลยนะเกิดเช่นกันนะฮะน้องจันบอกใบลักเอาใส่อุปาฮ่าฮ่าจะหอม อ๋อใช่ใช่อุ เป็นสุดานี่ก็มาจากมุกดาหารนะฮะ เป็นสุดาพิมพ์วัด มีที่คาดผมสีชมพู ชอบนะ ไปได้ป่าจากไหนมาเนาะ ที่นาหรือเปล่า วันนี้เพื่อนก็ลงแล้วนะคะ ลงคลิปสั้นภาพนิ่งนะคลิป stream นี้ก็กำลังที่ให้เกียรติมาในห้องของสุมิตาเนาะนะคะ วันนี้ คุณสมศรีนำน้ำมาให้เนาะนะคะคุณสมศรีบอกมีกรอบราดหน้าก็น่าอร่อยนะคะนะคะ คุณอภิญญานะคะน้องขอรับทุกน้ำเลยได้ไหมคะ นะคะคุณอภิญญานะคะคุณสมศรีนะคะคุณสมศรีก็เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีเนาะนะคะ ชลบุรีนี่ฝนตกบ้างหรือเปล่า อ๋อน้องติ่งนะ น้องติ่งว่าคุณพี่สุ อภิญญาได้อะไรทานข้าวเนาะมื้อกลางวันนะน่าจะเป็นมื้อกลางวันของอภิญญาแหละเพราะปกติอภิญญาที่จะทานข้าวตรงเวลาอยู่บ้านก็มีเหมือนกันนะหน่อไม้ลวกมีอยู่2 กอ เขาจะเอาลำมันไปทำส่วนมากจะใช้ลำเนาะนะมีที่12 เดือนกันยายนนะคะ เพื่อนๆนะคะวันพฤหัสบดีที่12แล้ว ค่ะยินดีนะคะนะมาจีค่ะนะคะทักทายกับคุณสมศรีนะคะสวัสดีทักทายคุณพี่ค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน น้องจันบอกบ้านน้องใส่แต่ผักขยงอ๋อผักขยง ผักขยงก็ เพื่อนๆสงสัยจะยังไม่หิว อะไรนะเข้าโล่งว่ะ แถวที่สุมิตาเคยสอนเขาเรียกข้าวโล่งหรือข้าวต้ม เพื่อนๆสงสัยจะยังไม่หิว คุณนะคะขอบคุณคุณสมศรีเนาะนำอาหารมานะคะ นะคะคุณสมศรีบอกผัดซีอิ๊วก็ดีนะคะนะคะรับไหมคะผัดซีอิ๊ว คุณสมศรีนำน้ำมาให้เนาะนะคะคุณสมศรีบอกมีกรอบราดหน้าก็น่าอร่อยนะคะนะคะต้องจิบน้ำบ่อยๆ ช่วงที่ไลฟ์สดนะ สุมิตาก็ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ <laughs> ยังอยู่ที่เก่าเกิด นะแต่ว่าสุมิตาก็ไม่ได้นั่นหรอกนะก็เหมือนกับ ไปดูป้าเขาทำแต่ว่า น้องจันนี่ แกงหน่อไม้ใส่น่าจะใส่ปลาย่างหรือเปล่าเนาะเห็นว่ามีย่างปลาแล้วก็ พูดไม่เก่ง <laughs> พูดไม่เก่งเนาะนะคะ ก็ได้อาศัยเพื่อนๆนี่แหละเนาะเข้ามาคอมเมนต์ได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะ เช้ามาแม่ก็ยังไม่มีเวลาทำ <laughs> นะ ก็คงจะ เดี๋ยวพอลงจากไลฟ์ก็คงจะไปเข้าครัวครับผมสวัสดีอ้อนะคะขออภัยนะคะทักทายกับคุณสมศรีนะ สวัสดีค่ะเปิดบ้านเปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนนะขอบพระคุณมากมายเลยนะ ขอบพระคุณมากเป็นยังไงฮะ ใช่ค่ะผักบุ้งนาเนาะ สุมิตาตอนนั้นก็ แต่ก่อนเมื่อประมาณสัก10จ้าทักทายกับคุณอมพรบุรากรนะจ๊ะน้องยุพิน น้องจันบอกไม่ต้องใส่ใบรักเชียนนะจากสระแก้ว มาน้อยนะสุมิตาจำได้หมด คือถ้า ไม่ต้องใส่ใบรักใช่ไหมใส่แต่ผักขยงอย่างเดียว อ๋อจ้านะ เกิด นะแต่ว่าสุมิตาก็ไม่ได้นั่นหรอกนะก็เหมือนกับ ไปดูป้าเขาทำแต่ว่าช่วงที่ไลฟ์สดนะ สุมิตาก็ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ <laughs> ยังอยู่ที่เก่าเวคุณนะคะขอบคุณคุณสมศรีเนาะนำอาหารมานะคะ นะคะคุณสมศรีบอกผัดซีอิ๊วก็ดีนะคะนะคะรักไหมคะผัดซีอิ๊วนะคะน้องติงนะคะให้เกียรติมาในห้องไลฟ์สดของสุมิตานะคะน้องติงบอกมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกเกิดเช่นกันนะคะน้องจันบอกใบรักเอาใส่อุปาฮ่าฮ่าจะหอม อ๋อใช่ใช่ จ้าเดี๋ยวพี่จะทดลองทำดู ไม่ต้องใส่ใบรักใช่ไหมใส่ผักขยงเอา น้องยุพินฟองเกิดนะคะสวัสดีคุณอำพรคุณยายงุ่มงามนี่ก็เพิ่งจะลงจากไลฟ์สดเนาะนะ วันนี้คุณยายงุ่มงามสวยจังนะ คุณสมศรีตันกิมนะคะทักทายบอกสวัสดีค่ะ คุณสมศรีบอกขอตัวไปต่อนะ โอ้เยอะนะ พิญญานี่ยังวัยรุ่นอยู่ วัยรุ่นตั้งค่าเนาะ <laughs> ก็อาจจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนว <laughs> ตอนนี้ยังรอการตั้งคุณสมศรีก็สวัสดีทักทายนะคะทักทายกับคุณวิเชียรนะคะ คุณสมศรีสวัสดีทักทายกับคุณวิเชียรเคียนประเสริฐนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากคุณสมศรีนะคะ ที่มีให้วันนี้เนาะนะ วันนี้คุณสมศรีนะ ตั้งค่าเวลาไว้แล้วนะ ก็จะลงออกมาออกประมาณเที่ยงเนาะ ลมพัดลมพัดเดี๋ยวอนุญาตดื่มน้ำสักหน่อย พานะฮะ อะไรเนอะอะไรหลวงแก้วหรือเปล่าคะ <laughs> นามสกุลเนาะ เดี๋ยวนี้คุณสมศรีไลฟ์สดนี่นะทรงผมสวยมากเลยค่ะคุณสมศรีนะฮะ สงใจ ขออภัยนะคะโอ้คุณสมศรีนะคะคุณสมศรีแข็งแรงมากอ๋อ ที่ปลูกบวบนั่นเหมือนกันปลูกบวบหอมเนี่ยก็จะไปทำ20 ปีที่แล้วก็ดิบๆเลยนะพอเดี๋ยวนี้เราต้องต้มต้มให้ต้มนานหน่อย ต้มแล้วก็ น้องจันตอนเช้าได้อะไรกินเนาะน้องจัน เช่นกันค่ะนะคิดถึงเช่นกันเนาะ เวลาเราทำงานนะมา